เปลี่ยนอักษรค่ะคืูอะไรค่ะอิสระสมรสครับชื่อบุชินาคัม <wont> พ <Momo S 2> ิเชตค่ะครับชื่อเล่นชื่อบุชินชื่อเด็กชายวนชาญดูลารับชื่อเล่นชื่อเคิรครับปอนด์ครับเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนครับปอนครับปอนร์หนึ่งครับฝรั่งฝรั่ง موسیقی موسیقی อ uh ัน huh นี Main ้เราจะลนเกมต่ยอยอกมาัเมื่อรอนนี้กมอันนี้คืออะไรนะพี่บอกไปแล้วที่ที่เขาบอกเมนูนะครับก็คือกลับมันจะกลับมาที่หน้าบทจะ่อยนี้แล้วครับใครชอบเกมมาก Yeah.